ีเอาพี่นี้หันอยู่เอาเป็นแบบ้ำ๋ยวพี่อนุกฤษกยันไปก่ยอันะทำไมเอาเมันจเนี่ กินด้ม่มีแก้วหูดำแล้วอ่ะน่าเสียดาเอาเร็วดิอะไรนะปลาปลาอะไรนะอะไรดำนะอือฉันไม่นใจแล้วนะโอ้ย้วเร็วไม่ได้กินเดี๋ยวเราพี่องเาโอ้ยแ่กลัวไม่ได้กินพี่นี้เอ็งตีต้องสองปลาพี่รู้ว่าน้ำตนเลยน้ำตาลไม่มีแก้วิน้ำตาลน้ำตาลเฮ้ยเนี่าเขาว่าแกทุกวันอ่ะทีมั

ครับตอนนี้น้องปรากำลังจะชงเหล้าป๊อกก็โตเลกันอยู่ครับว่าตอนนี้สมรนผสมอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูน้องปรานะครับว่าจะชงกันยังไง นั่นั่งเมันนั่งสนมเงี้ยเนอว่อนเงี้ยว่นเงี้ยัเอวหวหลัง๋าแหม่ไม่ไม่มีใครรีแเิลยไม่มองไม่เห็นไม่องไปเลยนั่งมันนั่งสนมเงี้ยอพี่อหมอ้องเจ้างไม่เงียบเลยไอน้องเรา ออเอยอกน้คขาด้อบอกนคำเดียว่รยนี้ว่าเข้มจริงๆรืเองเยอะเหมือนเดิมขอบอกได้คำเดียวนะขึ้นนิดๆ